สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ MOTUL Talk ครับผม
ครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้เอาใจแฟนสองล้อ
เช่นเคยนะครับ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ
ครับ
ไปแล้วนะครับ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรถจักรยานยนต์
อันนี้นอกเหนือจากน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกแล้ว
ใช่นะครับ
นะครับก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นการดูแลละ
เรามีตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรตัวนักขับนะครับ
ใช่ นะครับ
ตัวมอเตอร์ไซค์นะครับทั้งเป็นแบบแยกแล้วสำหรับ
ครับ
วิ่งบนถนนและวิ่งบน
วิบากอ่าครับ
วิบากนะครับ ก็เริ่มเริ่มเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ ดูแลโซ่
อ่า กลุ่มแรกนะครับ
โซ่โซ่นี่คือเป็นเขาเรียกหัวใจ
อ่านะครับ
ของมอเตอร์ไซค์แหละนะครับไม่มีโซ่
ครับ ก็วิ่งไม่ได้นะครับแรงขนาดไหนก็วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะบางทีบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้น้ำมันเครื่องหยอดโซ่ครับ
นะครับ อืม
ครับก็ต้องบอกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยพอมันไปอยู่บนโซ่วิ่งไปได้แป๊บเดียว
นะครับ
มันก็จะแห้ง
ครับ
นะครับมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ดูแลโซ่
มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับใช้งานกับโซ่นะครับถ้าพูดง่าย
ครับ โซ่เนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูในโซ่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีทั้ง X link
ๆอ่า
Y link Z link อยู่ข้างใน
ครับ ครับ
พวกนี้ต้องมีการหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับการดูแลโซ่นะครับก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเรียกว่า Chain Clean
ครับ
นะครับสกปรกมาแค่ไหนฉีด Chain Clean นะครับ
อ่าทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาด
ฉีดไปฟ
ครับ
ืบนะครับแล้วก็เอาผ้าเช็ด
ครับ
นะครับหรือว่าปล่อยให้มันหยดนิดนึงก่อนแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับอันนี้ก็จะล้างพวกคราบทรายคราบ
ครับ ครับ
ยางเหนียวทั้งหลายเนี่ยนะครับออกมาจากโซ่
ครับ ครับผม
นะครับของเรามีชื่อรุ่นว่า ซี หนึ่ง
ครับ ซี หนึ่ง ก็จะเป็น Chain Clean นะครับ คือก่อนที่จะดูแลนะครับ เคลือบหรือต่างๆ เราต้องทำการล้างทำความสะอาดก่อน
ครับผม อ่าพอโซ่เราสะอาดละ
นะครับ อ่า สะอาดแล้ว
อ่า
คราวนี้ถึงขั้นตอนการบำรุงการดูแลแล้วครับ
ครับ
ครับก็
แนะนำตัวต่อไปครับคุณพีครับ
ครับ ก็จะเป็นตัว ซี สอง นะพี่กี้ ซี สอง เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลโซ่นะครับ สำหรับรถที่ใช้งานบนทางเรียบ อ่า
คือไม่ใช่ลุยฝุ่นนะ
ไม่ใช่ลุยฝุ่น
นะครับก็เรียกว่า
นะครับ
Chain Lube Road นะครับ
ใช่นะครับ ก็เน้นเป็นการใช้งาน อ่า พูดง่ายๆคือใช้งานทางทางหลวงทั่วไปถนนทั่วไปปกติ
ครับ พวกเนี้ยนะครับพอเราฉีดมาที่มือเราเนี่ยเราลองขยี้ดูครับมันจะเหนียวเหนียวเนื้อเนื้อ
ครับ
นะครับมันก็จะติดเป็นสารหล่อลื่นติดอยู่ที่โซ่
ใช่นะครับ เพราะว่ารถที่ทำความเร็วเนี่ยแน่นอนรอบ รอบของโซ่ก็จะหมุนหมุนเร็วไปด้วยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ดูแลนะครับ ก็ต้องมีความสามารถในการยึดเกาะอยู่กับตามข้อต่อต่างๆของโซ่ได้ดีนะครับ
และแน่นอนก็จะยังปกป้องเอ่อ X Link Z Link Y Link
ใช่
ทั้งหมดนะครับ
นะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับตัวเนี้ยนะครับบางคนใช้ น้ำมันหยอดโซ่แล้วชอบดีด
อืมครับ
นะครับดีดใส่เสื้อดีดใส่อะไรเปื้อนนะครับตัวนี้ออกแบบมามันเหนียวมันจะไม่ดีด
ครับ ครับ
นะครับแต่ไม่เหมาะกับจักรยาน
ครับ
เพราะมันเหนียวนะครับเหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ ครับผม ก็ตัวถัดไปครับพี่กี้ ตัว ซี สาม
ก็เป็น Chain Lube Off-Road
ครับ
นะครับออฟโรดนี่ใช้ ทางทรายหรือว่าทางขรุขระเข้าป่า
อืม ครับ
นะครับพวกนี้นะครับออฟโรดออกแบบให้ดีด
อืมครับใช่
แปลกไหม ครับฉีดแล้วนะครับพอทรายเข้าไปติดในน้ำมันหรือในโซ่เนี่ยนะครับเขาจะออกแบบให้น้ำมันพวกนี้มันดีดออก
ครับ ดีดออกนะครับอืม
นะครับ ทำให้โซ่ทรายเนี่ยไม่ติดอยู่กับโซ่
ใช่นะครับเพราะว่าพวกทรายพวกฝุ่นพวกโคลนต่างๆเนี่ยครับถ้าติดสะสมอยู่ในโซ่เนี่ยแน่นอนเวลามันผ่านตัวสเตอร์หรือเฟืองเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนเหล่านั้น
ครับ
นะครับ
แล้วเราก็ยังมีสูตรเขาเรียกว่าสูตรเอ่อ MotoGP ที่ใช้ในการแข่งขัน World Superbike MotoGP นะครับ
ใช่ อ๋อครับ
เรียกว่า
ตัวนี้เป็น Factory Line นะครับ Chain Lube Factory Line ตัวนี้ก็จะ
ครับ หรือว่าซี สี่
ซี สี่ นะครับก็จะเหมาะกับทางเรียบนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วหรือว่าเกรดแข่งขันนั่นเอง
ครับ ครับฉีดปุ๊บจะเป็นสีขาวไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับ
ก็จะฉีดปุ๊บแล้วก็เป็นสีขาวแล้วก็เนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าเป็น low friction
อืม
lubricant นะครับก็คือจะเขาเรียกว่าอะไรจะจะค่อนข้างจะออกแบบให้ไม่เกิดแรงเสียดทาน
ครับแรงเสียดทานต่ำนะครับหล่อลื่นดีนะครับก็เหมาะกับการใช้งานทางเรียบแล้วก็ความเร็วสูงๆใช่
นะครับ ความเร็วสูงครับ
นะครับ
ต่อไปเราจริงๆเรายังมีตัว ซี ห้า นะครับ
อ่าครับ สี่ห้า
เป็นแบบคล้ายๆยาสีฟัน
อืมครับ
นะครับบีบไปแล้วก็แปรงไปที่ไปที่โซ่นะครับก็แล้วแต่
ครับ
ท่านจะเลือกใช้
อืมแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ
นะครับ จริงๆ ซี ห้า เนี่ยผลิตมาสำหรับประเทศยุโรปเพราะว่า บางประเทศยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ผลิตภัณฑ์พวกแอโรซอลแล้วนะครับเพราะว่าทำลายบรรยากาศ
อ่าครับ ครับเพราะว่าสารที่อยู่ในสเปรย์เนี่ยมันมีผลกับบรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับอาจจะก่อให้เกิดมลพิษนะครับ
นะครับ โมตุลก็เลยออกแบบเป็นคล้ายๆเป็น paste ออกมาเป็นยาสีฟันออกมานะครับก็หน้าที่นะครับ
ครับ ครับผม
ซี หนึ่ง นะครับล้างโซ่
ครับ
ส่วน สอง ซี สอง ถึง ซี ห้า เนี่ยก็จะเป็น
ดูแลละอ่าเคลือบพูดง่ายๆนะครับ
ดูแลครับ ต่อไปครับเป็นการดูแล อุปกรณ์ equipment หรือการดูดูแลเครื่องหนัง
ครับ
นะครับเรามีอยู่หลายตัวเหมือนกัน
ครับ ก็จริงๆเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับความปลอดภัยก็คือหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับของผู้ขับขี่เรียกว่าหมวกกันน็อกก็เป็น
อืม
safety part อย่างหนึ่งนะครับ
ครับหมวกกันน็อกก็จะมีด้านนอกนะหมวกกันน็อกแล้วข้างในก็จะเป็นที่ปิดเขาเรียกว่า
ใช่
visor clean ก็คือเป็น visor เป็นกระจกปิดมาด้านหน้านะครับ
ครับ ครับ
ก็ใช้ตัวเดียวกัน
ใช่นะครับ
ก็คือฉีดเป็นละอองที่หมวกบนหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็เช็ดเพราะหมวกกันน็อกสมัยนี้ใบเป็นหมื่น
ครับ ครับราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็นกึ่งกึ่งแฟชั่นด้วยนะครับมีลวดลายที่สวยงามนะครับก็สเปรย์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของเราเนี่ยก็คือทำความสะอาดแล้วก็มีมีมีการเคลือบไปในตัวด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับก็จะมีสารละลายพวกไอ้คราบแมลงอยู่ข้างในด้วยนะครับฉีดไปแมลงเวลาเราขี่ไปเนี่ยแมลงอาจจะติดตาม
ครับ
visor หรือว่าตามหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับฉีดไปมันก็จะทำให้เราเวลาเราเช็ดเนี่ยมันเช็ดได้ง่ายขึ้น
ครับ เช็ดได้ง่ายนะครับทำความสะอาดได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็
แล้วก็มีกัน ยู วี ด้วยที่สำคัญ
ใช่นะครับก็ทำให้หมวกของเราเนี่ยซีดช้าลงนะครับก็คงความสดใสของของสีของหมวกไว้แล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Interior Clean นะครับหรือว่าทำความสะอาดด้านใน
เอ็ม สอง
เอ็ม สอง นะครับ
เมื่อกี้เอ็ม หนึ่ง ครับนี่ เอ็มสอง
ครับเพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยใส่อยู่กับศีรษะของเรานะครับบางครั้งอากาศร้อนนะครับมันก็จะมีเหงื่อนะครับมีความชื้นเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดกลิ่นหรือเกิดแบคทีเรียขึ้นอืม
จริงๆ กลิ่นเนี่ยมันมาจากแบคทีเรีย
ครับ
ครับ ก็ตัวนี้นะครับฉีดนะครับ ฉีดเป็นละอองเข้าไปนะครับ ฟึดฟึดพอแล้วนะครับ ไม่ได้ฉีดเปียกนะครับไม่ต้องตากแดด
ครับ ครับ
ฉีดฟึดฟึดนะครับสองฟึดแบคทีเรียก็จะตาย กลิ่นก็จะหอม
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็จริงๆมีผู้ใช้จริงเนี่ยนะครับ บางคนเขาจะชอบสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะใส่กางเกงยีนให้มันเฟด
อ่าเป็นเฟดไม่ซักนะครับไม่ซักไม่ซัก
ไม่ซักไม่ซักจริงๆมันก็จะมีกลิ่น
ครับก็กลิ่นใช่
ไม่พึงประสงค์ นะครับ ก็คือเออพอซักแล้วมันจะไม่ดีอ่ะไม่รู้อะนะครับ
ครับอืม
แต่ว่าก็ใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดได้ฉีดที่กางเกงยีนนะครับมันก็จะฆ่าแบคทีเรีย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็รองเท้า
อืมที่เกิดกลิ่นนะครับ
นะครับรองเท้ามอเตอร์ไซค์บางทีเป็นบูทขึ้นมานะครับ
ครับ
พวกนี้ก็จะอับ
อับอืม
นะครับก็จะฉีดก็จะฆ่าแบคทีเรีย
ครับ ใช่นะครับก็สเปรย์ตัว
นะครับ
เอ็ม สอง เนี่ยนะครับก็จะเป็น antibiotic นะครับคือฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ผ่านการทดสอบนะครับก็คือมีมีระบุคำว่า
อืม
dermatologist test ก็คือไม่เป็นอะไรกับผิวหนังนะครับเพราะว่าหมวกเนี่ยมันอยู่ด้านในเราเวลาใส่ก็จะสัมผัสกับผิวหนังของเรานะครับก็ถัดมาครับอีกหนึ่งตัวครับพี่กี้ก็คือตัว
ครับ
เอ็มสาม
เอ็มสาม นะครับหรือว่าเรียกว่า
อ่า
perfect leather
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูแลเครื่องหนัง
ครับ
นะครับ รองเท้า
อืม
มอไซค์ที่เป็นหนังถุงมือ
ครับครับ
สมัยนี้ถุงมือบางอันเป็นหนังจิงโจ้ครับผม
ใช่ใช่
นะครับ หนังจิงโจ้เอยแจ็คเก็ตเอยนะครับ
ครับ
พวกนี้ก็คือจะช่วยในการทำให้หนังเนี่ยดูใหม่อยู่เสมอนะครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนมีป้องกัน ยู วี ด้วย
ครับ
นะครับ ก็สามารถถูเรียกเคลือบนะเคลือบลงไปแล้วก็เช็ดให้มัน
ครับ
ออกนะครับ ครีมให้มันเกลี่ยให้มันทั่วนะครับ
ครับ
ต่อไปครับเหมาะสำหรับ เอ็ม สี่ หรือว่า
อืม
Hand Clean นะครับ
hand cream
ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เดินป่า
อืม
เข้าป่า เข้ามอเตอร์ไซค์เข้าป่า พักผ่อนในป่าที่น้ำนี่บางทีเราก็พกไปได้ไม่เยอะนะคุณพีเนาะ
ครับ
นะครับ บางทีพกไว้ดื่มนะครับ ไม่ได้พกไปล้างมือ
ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับก็ตัวนี้เนี่ย
นะครับ
hand clean นะครับก็สามารถช่วยทำความสะอาดมือนะครับของท่านก่อนที่จะหยิบจับอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าสาย
ครับ
enduro เนี่ยบางครั้งเข้าป่าเนี่ยค่อนข้างนานด้วยบางทีขี่ออกทริปกันเนี่ยนะครับก็แน่นอนน้ำดื่มก็มีจำกัด
อืม ครับ
อ่านะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ในการทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับก่อนที่อาจจะ
ตัวนี้ฆ่าเชื้อ
ใช่นะครับ
นะครับแล้วก็มีมอยส์เจอไรเซอร์ซึ่งทำให้มือนุ่มด้วยนะครับ
อืม ครับ
และที่สำคัญจุดเด่นของตัวนี้คือไม่ต้องใช้น้ำครับบีบประมาณยาสีฟันนะครับแล้วก็ถู
ไม่ต้องใช้น้ำใช่ นะครับ ครับ อืม
มันก็จะหลุดออกมาเป็นขี้ยางลบ
ครับ
นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำล้างออก
ใช่นะครับ
เหมาะกับการเดินทาง
ครับ
ต่อไปนะครับเป็น external care
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ดูแลพวก
ภายนอก
ภายนอกและของของรถจักรยานยนต์นะครับ
อืม
ก็จริงๆก็มีเริ่มตั้งแต่ตัวหลายตัวเลยครับ เริ่มตัวแรกคือล้างทำความสะอาดนะครับ
โอเค
อี สอง นะครับ หรือ Motor Wash นะครับ ตัวนี้ก็
ก็คือฉีดที่สีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ใช่นะครับ
แล้วก็มันก็จะ degrease มันก็คือจะเอาคราบน้ำมันคราบสกปรกเนี่ยนะครับ
อืม
ออกมาแล้วก็ฉีดน้ำ
ครับ
ล้างไปนะครับ
ครับ ก็หลังจากเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่กี้ก็คือ อี ห้า ตัว Shine and Go
ตัวนี้ก็คือหลังจากล้างแล้วรถแห้งแล้วนะครับ
นะครับ ใช่
ก็คือ
ครับ
ฉีดที่รถแล้วก็ผ้าลูบนะครับมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆลงแว็กอะนะครับ
ผ้าลูบนะครับ ครับเหมือนลงแว็กเนาะก็ดูแลดูแลสีดูแลเฟรมรถให้ดีนะครับ
ฉีดแล้วเช็ด ครับ
ก็คืออาจจะทำให้รถกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านการใช้งานมา
เหมาะกับรถที่ไปโชว์ เวลาไปจอดแล้วอ่าจะโชว์แล้วนะครับหรือก่อนจะถ่ายรูปก็ฉีดฉีดฉีดเช็ดปุ๊บรถก็จะเงางาม
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปครับจะเป็นกลุ่มของเอ่อการดูแล mechanic part ของเครื่องยนต์หรือตัวรถเองนะครับ
ครับ ครับ
ตัวแรกครับคุณพีครับ
ก็ตัว พี หนึ่ง นะครับ หรือชื่อว่า Carbu Clean นะครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็เป็นตัวสเปรย์นะครับทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์
อืมก็คือฉีดเข้าไปในครับ
นะครับฉีดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอมันมันก็จะจัดการกับพวกสิ่งสกปรกนะครับไหลออกมา ก็ผ้าเช็ดเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับ
ตัวที่สองครับผม
ครับ ตัวที่สองเป็นเบรกคลีน
อ่า
อ่านะครับ
นะครับ ซึ่งบางทีเวลาท่าน service เบรกเนี่ย
อืม
เอาเคยเห็นไหมบางที่เขาใช้ลมเป่า
ใช้ลมเป่านะครับ
ไอ้ฝุ่นที่ออกมาครับเป็นสารก่อมะเร็งขี้เบรกพวกนี้นะครับเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
อันตราย
ครับ ก็ผ้าเบรกนะครับ มันมีส่วนผสมของของใยเหล็กนะครับเป็นตัวนี้เนี่ย
อืม
ถ้าหายใจเข้าไปมันก็สะสมในในปอดเราเป็นอันตรายนะครับ
อืม
เบรกคลีนก็ทำมาเพื่อจัดการกับพวกคราบฝุ่นหรือคราบอะไรที่เกิดจากทั้งเบรกเองนะครับ หรือว่าฝุ่นที่ติดมาระหว่างการขับขี่เนี่ย
ครับ
นะครับ ก็ให้การทำความสะอาดเบรกเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้มากขึ้น
ไม่ทำลายสีรถ
ใช่ ไม่ทำลายสีรถ
ก็คือฉีดปุ๊บ แล้วก็ทิ้งให้มันหยดจนแห้งนะครับคือขี้เบรกมันก็จะไหลออกมา
ครับ ใช่
กับน้ำที่เราฉีดเข้าไป
ครับ ก็ตัวถัดมาครับพี่กี้ตัว พี สาม ที่เป็น Tire Repair นะครับ หรือว่าตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินเวลาเรายางรั่วอ่า
ขี่ไปไกลๆ ไปเที่ยวเชียงใหม่
ใช่ ออกทริปยาวๆนะครับระหว่างทางเกิดเหยียบตะปูนะครับ
ครับ อืม
ยางรั่วนะครับ หาร้าน
ก็เข็นไปครับ
เซอร์วิสไม่ได้ โอ้โหไม่ไหวนะครับ บางครั้งอาจจะอยู่ในที่ที่อาจจะเป็นอันตรายหรือว่าทุรกันดารนะครับ ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์กระป๋องนี้ติดไป
อืม ครับ
นะครับ ก็สามารถช่วยนะครับในเรื่องของ
ก็คือง่ายๆเลยก็คือเอาเอ่อเปิดจุกลม
ครับ
นะครับ เอาตัวนี้เสียบเข้าไปในจุกลม มันจะมีหัว
ใช่ ครับ
ที่เสียบเข้ากับจุกลมได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฉีดเข้าไปเลย
ครับ
ฉีดเข้าไปให้หมดกระป๋องเลย
ฉีดไปหมดกระป๋องนะครับ
แล้วก็ค่อย สมมุติจุกลมอยู่นี้นะครับ ฉีดไปเสร็จปั๊บ แต่รูรั่วอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็
ครับ
ลากรถให้ยางให้น้ำยาเนี่ยมันลงมาตรงรูรั่วนะครับ
ครับ
หนึ่งมันทำหน้าที่อุด
ครับ
รูรั่วนะครับสองก็คือเพิ่มแรงดันในยางเพื่อให้ท่านไปต่อได้
ใช่ ใช่นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการใช้งานชั่วคราวนะครับ
นะครับ
หมายถึงว่าในกรณีที่เราไปเกิดอุบัติเหตุยางรั่วเนี่ยในในที่ที่อาจจะไกลเมืองหน่อยนะครับ เราก็สามารถใช้กระป๋องนี้เนี่ยช่วยให้ มอไซค์ของเราเนี่ยสามารถขับขี่เข้าไปในเมืองได้นะครับ เมื่อถึงในเมืองหรือในที่ที่แบบมีร้าน service นะครับ เราก็เข้าทำการ service นะครับ อาจจะปะยางหรือเปลี่ยนยางก็ก็แล้วแต่ในกรณีไป
อืม เดี๋ยวนี้คนไทยไม่ได้ขี่กันในประเทศเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยจริงๆไปกัน
นะครับ ใช่นะครับ
ผมเคยเห็นไปถึงยุโรปไปถึงอเมริกากันเลยนะครับขี่เป็นทริป
ครับ ก็ขี่กันทีเป็นทริปยาวๆนะครับ
ครับแล้วกลับมานะครับแล้วก็มีตัว พี สี่ ครับ
ครับ ก็ พี สี่ นะครับ ชื่อ Easy Loop นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนน้ำมันอเนกประสงค์
อ่ะ
นะครับ ในการ หล่อลื่นต่างๆนะครับ
ตัวล็อกตัวสตาร์ทกุญแจ
ใช่ตัว
สตาร์ทเครื่องมันอาจจะฝืด
ไม่ว่าจะ part ไหนอาจจะฝืดนะครับอาจจะฝืดจากการใช้งาน
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยโดนทั้งฝนนะครับโดนทั้งความร้อน
อืม ครับ
สารหล่อลื่นต่างๆ อะไรก็อาจจะเริ่มหายไป
ขันน็อตยากก็ฉีดซะหน่อยนะครับ
ใช่ ก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยนะครับ
อืม ต่อไปครับเกี่ยวกับกรองอากาศ
อ่านะครับ
นะครับ
ก็เป็นอีกอีกหนึ่งตัวนะครับที่สำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีกรองอากาศเนี่ยก็เวลาเราขับไปเนี่ยครับแน่นอนฝุ่นต่างๆ สิ่งสกปรกต่างก็เข้า
ครับ
ห้องเผาไหม้ของเราเลย
บางทีอาจจะเป็นตัวเขาเรียกอะไร air filter ที่เป็นฟองน้ำใช่ไหมครับอย่างแรกเลยที่เราวิธีเราทำความสะอาดก็คือคงต้องใช้
ครับ
air filter clean นะครับหรือเอ
ใช่นะครับเอ
หนึ่ง
หนึ่ง นะครับ ก็เริ่มต้นเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจากเราต้องเอามาทำความสะอาดก่อน
ครับพวกนี้ก็จะสามารถชำระคราบฝุ่นละอองนะครับคราบ โคลนนะครับ
ครับ
ทรายนะครับหรือคราบน้ำมัน
ครับ
นะครับก็ขยุ่มขยุ่มนะครับแล้วก็ไปผึ่งแดด
ใช่ ใช่ ผึ่งให้แห้ง
ผึ่งให้แห้งนะครับแล้ว
นะครับก็ เราค่อยหลังจากแห้งแล้วนะครับเราก็ยังมีตัว
อืมอืม
เอ สอง หรือ เอ สาม นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเคลือบกรองแล้ว
ครับ น้ำมัน
อ่าเคลือบกรองนะครับ
น้ำมันเคลือบกรองนะครับ จริงๆถ้าเป็นสเปรย์ก็จะสะดวกหน่อยก็คือสเปรย์ปื๊ดไปที่ฟองฟองน้ำที่แห้งแล้วนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งมันแห้งก็ค่อยใส่เข้าไปนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม ครับ ก็
แต่แต่ถ้าเป็น air filter oil นะครับก็จะเป็นแบบน้ำมัน
ครับ ต้องเอาไปทุบแล้วก็ไปรอให้มัน
ไปผึ่งให้มันแห้งถึงจะค่อยเอาไปใส่
ใช่ นะครับ ก็ครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เรามีตัวทั้งทำความสะอาดกรองนะครับ
ครับ
ล้างเสร็จเราก็มีการเคลือบ
อืม
นะครับ เพื่อให้กรองของเราเนี่ยสามารถป้องกันพวกฝุ่นละอองนะครับ ทรายโคลนต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ กรองอากาศของรถที่เป็นสายดูโรนะครับ ที่อาจจะเจอกับพวกสิ่งสกปรกเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่า Motul เองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์
นอกจากน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ
ใช่มีหลากหลายเลยนะครับ
ก็ นะครับก็ลองเลือกใช้กัน
ใช่ ผมเชื่อว่าบางตัวเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่า Motul เรามีนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ inbox เข้ามาหาเราได้ที่ Facebook Fanpage
ครับ
นะครับ MOTUL Thailand
ครับแล้วก็ฝาก YouTube Channel นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ก็ยังไงฝากติดตามเราสองคนใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ